อยากดูคลังแสง อยากเปิดกุใช่ไหม ตาม request นี่บางตัวนี้ก็ยังมีกล่องอยู่เลยนะ Penn Level Metric ถ้ากล่องอย่างนี้นะ คลาสสิกมาก หรู แพง เท่ อย่าบอกใคร นี่ สมัยแข่งเมื่อก่อนนะ ตกปลาบ่อนะ มาสัก30 ปีแล้วนี่ Penn 940 950 เนี่ย ยังคลาสสิก เสียงนี่แบบ เวลาปลาลากหัวลั่นบ่อเลย <laughs> ทุกคน แล้วก็ บางตัวนะ มีอายุมาก ดูดูดู ลอกเล็กลอกน้อย นี่นี่ลอกเล็กลอกน้อยอันนี้ ตัวนี้ Killian Neocaster 1960 1960 นะ มีอย่างน้อยตัวเนี้ยอายุประมาณ 60 ปี up 60 ปี up Neocaster ดูตัวนี้